ขอเชิญรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ พร้อมไป หนึ่ง สอง สาม สวัสดีทุกทุกท่าน พวกหมู่ฉันตลก ป.3 น้อง สวัสดีแม่และพ่อ มาฟังต่อบทสรภัญ มาฟังต่อบทสรภัญ สรภัญบ้านหนองฮี มามื่อนี้ มาสี่คน สรภัญบ้านหนองฮี มาวันนี้มาสี่คน มาวันนี้มาสี่คน คนที่หนึ่งชื่อสมปอง
คนที่สองชื่อสมงาม
คนที่สามชื่อสมศรี
มาวันนี้
มาสี่คน มาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งอยู่ระยอง
คนที่สองอยู่สารคาม
คนที่สามอยู่กระบี่ มาวันนี้มาสี่คน มาวันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งกินแจ่วบอง
คนที่สองกินข้าวหลาม
คนที่สามกินข้าวจี่ มาวันนี้มาสี่คน มาวันนี้มาสี่คน